ถึงแล้วนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับศรัทธาสาธุชนนะครับวันนี้เป็น ชาวพม่านะครับจะมีจิตศรัทธา
ชาวพม่า
นะครับมีจิตศรัทธา เป็นประธานในการถวายผ้ากฐิน ให้กับทางวัดทิพาวาสนะครับต้องขอขอบคุณท่าน ยูเตกานิยานะครับ แล้วก็กลุ่มผู้มีอายุน้อยและมีพลังนะครับก็ขอขอบคุณขอยินดีต้อนรับนะฮะ ท่านใดที่มาแล้วนะครับขอเชิญร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะครับขึ้นมาติดยอดต่อยอดบุญกฐินนะครับข้างบนศาลาได้เลยนะ แล้วก็อย่าเพิ่งกลับกันนะอย่าเพิ่งกลับกันนะแต่ยังไม่ได้เริ่มพิธีสงฆ์เลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่พิธีการสงฆ์แล้ว
นี่ทอดกฐินชาวพม่าโอ้โหสุดยอดมากเลย
นะ ท่านใดอยากจะบูชาพระไตรนะอยากจะบูชาพระไตร
คนเยอะมาก
ขึ้นมาบนศาลาบูชาไตรละหนึ่งพันบาทนะครับบูชาไตรละหนึ่งพันบาทจะได้รับพระปิดตาหนึ่งชุดนะครับเพื่อจะได้นำไป ทอดถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้ถือจำพรรษา นะหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งปีหนึ่งครั้ง บุญกฐินนั้นถือว่า เป็นบุญที่ได้กุศลแรง ได้อานิสงส์มากนะครับ
โอ้วันนี้ ของชาวพม่าโอ้โหอลังการมาก
การกฐินนั้นก็จะเกิดขึ้นใน
อ่าชมบรรยากาศทอดกฐิน
ก็คือ ช่วงเวลาของการทอดกฐินนะครับก็จะตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเป็นวันศุกร์วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบสองถือว่าเป็นวันลอยกระทงคืนสุดท้ายของการทอดกฐินนะครับในทุกๆปีนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ชาวพม่า
สาธุสาธุ บุญกฐินถือว่าเป็นบุญเฉพาะกาลนะ พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทั้งหลายบุญกฐินนั้นถือว่าเป็นบุญเฉพาะกาลนะครับไม่เหมือนกับการทอดผ้าป่า การทอดกฐินนั้นถือเป็นสังฆทานชนิดหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นก็ยังไม่ทราบเรื่องอานิสงส์ของกฐินนะครับการทอดกฐินนั้นก็คือการนำผ้ กฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างต่ำละห้ารูปขึ้นไป อ่าแล้วก็ให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนั้นทำที่ได้รับมอบหมาย จากคณะสงฆ์นั้นเป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับผ้ากฐิน ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง นะหากเป็นคนในชาตินี้นะขอว่ากันว่าหากเป็นคนในชาตินี้หากอยากให้มีวาสนาดี หากอยากให้เงินทองคล่องมือ ไม่มีวันตกต่ำ ว่ากันว่า ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินผ้าป่าติดต่อกันอย่างน้อยสามปีติดกันนะ
บรรยากาศ